แชมป์ละเกมเนี้ยไม่แชมป์ผมแก้ผ้าเลยไอ้พี่บอยแก้ผ้าเลย
จะแชมป์มานี่หายแล้วเนี่ยดูดิกูพังตัว <laughs> มาแล้วตัวหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมองไม่เห็นกู
มีนะครับ มานายกหัวแตกนะครับคุณผู้ชม ดูนะครับ
สะพายมาตะปะเกอ
บึ๊บ บึ๊บบับ
โอ้ย
สวัสดี
เอาดิแชมป์ไอสัตว์เป็นไงล่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมนะครับบอยนะครับวันนี้ผมก็อยู่ในช่องพี่เสือ X3 นะครับวันนี้ผมจะมาทำการไต่ rank Grand นะครับเพราะว่ามันเพิ่ง re rank มาครับผมก็เพิ่งจะเข้าเกมนะครับเข้ารีตั้งแต่บ่ายแล้วตอนนี้ประมาณ4โมงจะ5โมงแล้วผมไม่ได้เข้าเกมเลยผมเพิ่งจะได้เข้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดูเขา re rank กันยังไงนี่ไงรีแล้วนี่แบบนี้เลย โอ้ผมได้รีมาอยู่ rank Platinum 3นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปไต่ rank กันเลยโรลิเปอร์น้องชายไปไต่ rank 2-2เอาดิป่ะไหวป่ะโอเคกดเลยน้องชายโอเคครับทุกคนเราก็เริ่มเกมแรกกันนะครับทุกคนรีบไต่ rank เลยแล้วกันผมอยากรู้ว่าผมจาก5โมงเย็นนี้อ่ะมันจะไปถึงกี่โมงนะครับไปผมจะขึ้น rank Grand ตอนไหนเราจะไปดูกัน
เฮ้ยสวย นี่แล้วพี่
หัวแตก
เต็มที่พี่บอย เต็มที่
ดาวไปหนึ่งดาวไปหนึ่ง
ไม่ได้แล้วเมื่อกี้ทางตันกระตุกแล้ว เอาเลย
โอ้เฮีย
เอาแต่พี่ เดี๋ยวมีเอาเขาเดินโอ้ยเดิน เอาเดินไปแล้ว
ดาวไปหนึ่งริปเปอร์
เอาเดินไปแล้ว ลองเลยลองเลย ไม่ล้มพี่ ทุกตัวเลยไม่ล้ม
ดาวไปหนึ่ง
ตัวเดียวพี่ไป
สะพายมาตัวปักเกอร์โอ้ยเฮียเอ้ยกัดหัวไม่ทันที่เขานั่งพอดี
15ที่หนึ่งมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไง
เฮ้ยคนละตีนี่หว่า
พี่บอยเฮีย เจ็บพี่บอยเจ็บไม่หลังบ้านนะสวยพี่ หลังบ้านพี่เดียว พี่ตอนนี้พี่บอย ไป
แต่ริปเปอร์แล้วมั้ง กูยืนรออีกแล้วไอ้สัตว์ ไดมอนด์หนึ่งแล้วเป็นไงแป๊บเดียว นี่ไง เลยด้านหน้าเลยอ่ะด้านหน้าเลยอ่ะ
ตัวพี่วะนะ
หัวแตก
ออกมาเลยดันมาเลยปะ สวยพี่เอาเลย พี่ตัวนึงมา
เอาดิวัดป่ะวัดป่ะ หัวแตก
ไปอยู่ผมเลยอุ้ยเชี่ยไม่เห็น นี่ผมรีบเห็นอยู่หลังบ้านมันโง่ วะ ที่ผมไม่เห็นเลยเดินช้ำ
เฮ้ยหมอหลอนหมอหลอนไอ้เหี้ย
ตายพี่
มองผมหลุดออกนอกจอครับทุกคน
มีของครับ ที่ว่าหลังเข้า
ฮะ
หลังมาพี่ต้องได้มาหาผมก่อน
พับไปน้ำอ่ะ ตัวหนึ่งพับอีกตัวหนึ่ง
โอ้โหนี้ปีไหนครับพี่เอ้ยชุบได้ ไปก่อน
ดาวไปหนึ่งครับ
โอ้ยบอลผมที่หา พี่บอลไปหาแล้วเลย พี่เอาไปชาร์จแล้วผมชาร์จพี่เลยนะ สวยกระจุย
แต่กระโดดยิงเลย หน้าพี่ครับ
เล่นกับตัวอะไร บอยรถ
หัวแตก เต็มกระบาลกระโดดยิงด้วยกูเนี่ย สภาพไอ้เบตฟักเกอร์ โอ้โห ระเบิดสองสัตว์ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็วันที่2นะครับมาเราจะเข้าเกมกันเลยเฮ้ยลูฟี่หลังมาอีกลูฟี่ หัวแตกเฮ้ยว่าเฮ้ยลูฟี่มันมีตัวอยู่ในนี้ด้วยว่ะ สปายมาตะฟักเกอร์ สปายมาตะฟักเกอร์ หมดเตะ เฮ้ยกูแตกโอ้กูจะไปบอลไม่ทันโอ้มันอยู่หลังไอ้ ฮะ กระโดดยิงควยเลยวะน่ะ โอ้ครับทุกคนเกมที่37แล้วก็ขึ้นแดงแล้วนะครับทุกคน
ไอ้วอลไม่เกิด เฮ้ยบอยตรงศพมีคนตรงศพสอง
เฮ้ย หัวแตกพี่ หมดตี หัวแตก เหลือกระดังล่าง ดาว ดาวไปหนึ่งดาวไปหนึ่งดาวไปหนึ่ง
ยืนวัดกันมัน ไม่พี่
หยุดวิ่ง โอ้แดง
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่งไหนเนี่ยแม่ง
สะพายมาจากเกิดเอ้าเฮีย
โอ้ยโคโน่
เดี๋ยวผมเจาะโคโน่ให้
โอ้ย
เอ้าเฮ้ยแตกพอดีเลย
ไม่เอามาเลย ได้ปัญญาเลย
มันโถมพี่งอมตัว
รู้จักกูจุกน้อยเกินไปแต่
ดูกันเด้
มาดี
เฮ้ยกูจับปืนไม่ติดไว้สัตว์ โหไอตัวนั้นสับตีนแตกครับสับแบบสุดชีวิตไม่คิดชีวิตเลยหันหน้าอย่างเดียวครับตรงที่รี
มีหรือเปล่า
การที่มึงสับอย่างนี้มึงก็แตก
หลังคาบ้านหลังคาบ้าน
ดาวไปตัวหนึ่ง
เนี่ย
ดาวไปตัวหนึ่งแล้วหลังคา
ในบ้านเจ็บในบ้าน
ในบ้านไอตัวเสื้อขาวสองตัวเจ็บ มันดีดมาสองตัวให้มันดีดไปอีกแล้วไอ้สัตว์
เยี่ยมดีมาเต็มเลยพี่
จะตายจะตายจะตายดาวดาวดาว
บนหลังคาบนหลังคาลง
บนหลังคาก็แตก
ลงตวงพี่
นี่ไงกูยิงตีนด้วยไอ้สัตว์กูไม่ยิงหัวด้วย
หมด
เสียงมันโดดขึ้นไปหลังคาแล้วอ่ะ
ใช่แล้วมันนอนบนหลังคามันนอนทำเหี้ยอะไรไม่รู้กูรู้ว่าเพื่อนไอ้สัตว์โอ้โหบนป้อมสองตัว
เนี่ยแหละ
ดาวไปหนึ่ง ดาวไปสองหมดป้อม ใต้สะพานเนี่ยตัวเดียวเนี่ย
เฮ้ยพี่อุ้ยเอ้า
นี่มึงห้าวเนาะ
บนสะพานเต็มเลยพี่
นี่ไงรอเหี้ยอะไรมึง
ไม่เอาไว้เอา
จะบอกทางไหมข้าง
โอ้ยดาวไปสองแล้วสะพาน โอ้ยเหลือตัวเดียว
ผมอยู่ข้างๆแล้ว
มึงดูนี่ไหม สะพานไปตรงก็
ล่วง
สะพานไปตรงก็ เหลือตัวเดียวมึงอยู่ไหนไอ้สัส
หมด เพิ่มตามไปหาพี่ลูกแปง
โอ้โหโคตรเบา
เอ็ด
นี่
เหลือในบ้านเขียวพี่
โอ้โหโคโน่
ร้านหนีร้านหนี
นี่ไงเหลือกับบ้านเขียวตัวเดียวไง
ตัวเดียวตัวเดียว
ไม่มีกระสุน
ยังไม่ดี
มาดี
อืม
มารับ
อะไรบ้านอะไรบ้าน
โอ้แตก
ได้พุ่งมา เอ็นไปด้วย
เฮ้ยจะไปเอา สวย
เอามัน
เจ็บนะเจ็บเอาวะนะ
ดาว
ไม่ตา ไม่ใช่สไน
โอ้ พี่
ดาวดาว ดาวสอง
หลัง
หมดที่
หมด
เฮ้ยเอาได้เอาได้ไหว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 
โอ้ตามโวยตาย
เอาไงพี่
เอาแม่ง ไม่เลย
รอเฮียอะไรพวกมึงใจเข้าไปดิ
ดาวสอง
แต่เราไปหนึ่ง
ดาว ดาวเลยพี่
มึงรู้ว่าเพื่อนเขามาช่วย
ดาวหนึ่งละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ร่วง
แล้ว
หมดตี
เอ็มเอเค เอเคอยู่ข้างใน
พี่เจอแล้วตัวหนึ่งมันอยู่ในบ้านจริงแล้วไอ้น้องไอ้นู่นนี่น้อง
ใช่
เอา
ไอ้
ตัวนี้
เอามาเจ็บอ่ะ
ก็ว่าอยู่ตัวตาย ว่าไงพี่
มันดาวหลุด
เออผมมีตัวปิดด้วยวะ พี่ลืมไป
โอ้โหมันยังยิงกันอยู่เลย
เอ๊ะแม่งนัวกันว่ะ
แตก
โอ้แรงวิ่งไม่ได้หรอกเนาะ
แชมป์ไปด้วยกันวันนี้เฮ้ยนี่ไงหลังหน้าต้นไม้เพื่อน แตก
ไอ้เหี้ยมันนั่ง
พี่เสือผม
ดาวไปหนึ่งดาวไปหนึ่ง
ไหนไหนไหน
ใช่ใช่ใช่ตาย
นี่
แตกไว้
คาสิเตะ
ทำดีโซล่า
เฮ้ยขึ้นแกนแล้วครับนี่ไงทุกคนขึ้นแกนแล้วทุกคนครับผมขึ้นแกนแล้วครับทุกคนโอ้โหแม่ผมเล่นไปโคตรนานเพราะว่าผมลบเยอะก็ไม่รู้ทีเดียวลบลบลบส่วนมากผมได้เล่นไล่ยิงคนไงทุกคนมันก็เลยลบบ่อยนี่ครับทุกคนผม
งานสี่
rank Grandmaster แล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูสถิติการเล่นของผมนะครับว่าเล่นไปทั้งหมดกี่เกมนะครับเราจะไปดูกันเลย นี่เลยครับทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บบวกกัน70ครับทุกคนผมเล่นไปทั้งหมด70เกมนะครับทุกคนรวมกันหมดนี้เลยผมจะบอกว่าเล่นแบบคู่นี่ยากกว่าเล่นแบบทีมนะเล่นแบบทีมมันยัง save กันได้นะเล่นแบบคู่มันก็แตกง่ายโซโล่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับเล่นยากครับแต่แล้วแต่คนถนัดเนาะแต่ผมเล่นผมถนัดแบบทีมนะครับอีกเรื่องนึง Grand ซีซั่นนี้มันเยอะด้วยมันก็เลยติดง่ายครับทุกคน 2,000 น่ะ top 2,000 น่ะคิดดูโห GM แบบเมื่อก่อนแค่300เองมั้งติด Grand อ่ะตอนนี้ 2,000 นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับทุกคนผมก็ได้ทำภารกิจไต่ rank Grand สำเร็จแล้วนะครับทุกคนในซีซั่นนี้ผมก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับทุกคนดึกแล้วนะครับช่วงนี้ฝันดีนะครับทุกคนคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ